กราบสวัสดีพี่น้องเมืองไทยเมืองนอกเมืองนาที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ชายพนมมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และช่องเครือข่ายของเราที่ขึ้นเมืองเกิ้งเมืองเกิ้งอยู่บนหน้าจอนะครับ กดติดตามทุกช่อง น้ำโขงลดต่ำสุดในรอบปี เผยให้เห็นรอยพระพุทธบาท สองพัน ปีโผล่ขึ้นกลางน้ำโขงนะครับ ที่จังหวัดนครพนม ขณะเดียวกันที่น้ำโขงแห้งนะครับ ก็ได้ เห็นรอยพระพุทธบาทนะครับ บริเวณหน้าวัดบ้านเบินพระบาทตำบลเบินพระบาท อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม พบรอยพระพุทธบาท ศักดิ์สิทธิ์กลางน้ำโขง อายุราว สองพัน ปี ที่จารึกบนโขดหินกลางน้ำโขง และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกบันทึกไว้ ในหนังสือใบลาน ตำนานพระอุรังคธาตุสมัยสร้างพระธาตุพนมรุ่นแรก หรือกว่า สองพันห้าร้อย ปี ว่าครั้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังตรัสรู้ เดินทางมาเผยแพร่พระธรรมในชมพูทวีปลุ่มแม่น้ำโขงล่องมาตามลำแม่น้ำโขง ได้มีเหล่าพญานาคใต้เมืองบาดาล และพญา ป่าปากคำ ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้แปลงกายนิมนต์พระองค์ลงไปแสดงธรรมใต้บาดาล และก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นมาโลกมนุษย์เหล่าพญานาคและเหล่า ป่าปากคำ ได้ร้องขอพระพุทธเจ้าประทับรอยพระบาทไว้บนโขดหินแห่งนี้ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แทนพระองค์ไว้กราบบูชา จึงได้ปรากฏเห็นถึงปัจจุบัน ซึ่งปีนี้น้ำโขงแห้งเร็วประชาชน นักท่องเที่ยว ได้กราบไหว้ขอพร ตั้งแต่ช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับก็จะเห็นเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับสาธุสาธุนะครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา นี่ก็เป็นข้อมูลที่ลงไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกด้วยครับขอบคุณครับ สำหรับท่านใดที่ชมแล้วชื่นชอบชื่นชมนะครับก็อย่าลืมติดตาม ชายพนม กดกระดิ่งติ๊งติ๊งและช่องเครือข่ายของเราที่ขึ้นเมืองเกิ้งเมืองเกิ้งอยู่บนหน้าจอนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกงวดสวัสดีครับ